สวัสดีค่ะ เซลโบค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ ที่นี่สำนักงานใหญ่ค่ะ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะคะ และวันนี้โบก็มารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ แก่แฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้โบก็มาพร้อมกับ Toyota Vios 1.5e นะคะ รุ่นนี้เป็นรถรุ่นปี 2015 ค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ และคันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ คันนี้พิเศษสุดๆ นั่นก็คือตามรุ่นแล้วนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมองข้างนะคะ และภายในนะคะที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบเรียบหรูดูดีดูแพงนะคะ จะต้องเป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่สีครีมแบบนี้กันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโตเมติกนะคะ และมีถุงลมนิรภัยทั้งซ้ายและขวานะคะ เดี๋ยวพี่ตากล้องช่วย ซูมที่เลขไมล์ให้โบหน่อยนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นปี 2015 นะคะ แต่ผ่านการใช้งานมาเพียง 80,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานมาเพียงน้อยนิดเท่านั้นเลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานก็มีมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ยังไม่ผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็จะมีรอยขีดข่วนอยู่เพียงนิดหน่อยนะคะ และช่องเก็บของด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีแพ็กเกจอยากจะเก็บของเยอะๆนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เป็นอีโคคาร์ตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ จุด mark QC เนี่ยยังไม่ลบยังไม่เลือนหายเลยนะคะ แล้วก็ตะเข็บที่ฝากระโปรงนะคะ ก็ไม่มีรอยบิดเบี้ยวใด ๆนะคะ ตัว และคันนี้นะคะ เป็น Vios Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2015 ราคาขายนะคะ ขายเพียง 359,000 บาทค่ะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ เราให้คุณลูกค้าฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านตามหาอยู่นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ มีมาเท่าไหร่ไม่เคยพอนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ คันนี้ราคา 959,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์นะคะ และวันนี้นะคะออกรถวันนี้นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ แถมทองด้วยนะคะ ได้ทั้งรถได้ทั้งทองค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเช่นเดิมค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดที่อื่นแล้วไม่ผ่านลองมาที่นี่นะคะ มาพิสูจน์กันที่นี่ได้เลยนะคะ ที่บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำหรับคันนี้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์ยาวนานสูงสุด 365 วันค่ะ และมีการันตีให้นะคะว่ารถคันนี้ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนค่ะสำหรับโบและ Toyota Vios คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ